สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง Jr. Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเอาสูตรแต้มรวมสามตัวบนนะครับมาฝากกันนะครับในงวดวันที่ หนึ่ง กันยายนนะครับที่จะถึงนะครับ ก็จะมีสูตรเก่าที่เข้ามาจากงวดที่แล้วหนึ่งสูตรนะครับแล้วก็มีสูตรใหม่ มาเทียบชนให้หนึ่งสูตรนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียง หลักสถิตินะครับเป็นการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับอนาคตก็ต้องลุ้นว่ามันจะเป็นไปตามสูตรหรือไม่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสูตรเก่าก่อนแล้วกันนะครับ สถิติจากงวดที่ออกศูนย์หนึ่งเก้านะครับเข้ามา เป็นตัวเลขห้าตัวนะครับของงวดที่แล้วนะครับที่เราลงไว้สูตรนี้ ลงเทียบชนไว้กับอีกหนึ่งสูตรนะครับชนกันที่ แต้มหกกับแต้มเก้านะครับแต่ผลรางวัลที่ออกนะครับ เจ็ดแปดสองนะครับ เจ็ดบวกแปดเป็นสิบห้า สิบห้าบวกสองเป็นสิบเจ็ดนะครับ ผลของแต้มรวมนะครับก็คือแต้มเจ็ดนะครับ ตัวชนผิดนะครับเพราะว่าสูตรที่เอามาชนผิด สูตรนี้เข้ามานะครับก็คือเลขเจ็ดนะครับแต้มเจ็ดนะครับเดี๋ยวงวดนี้เรา มาตามต่อนะครับกับสูตรที่เข้าแล้วก็จะเอาสูตรใหม่นะครับมาเทียบชนให้ พิจารณากันนะครับ ของงวดนี้นะครับสูตรนี้ ตำแหน่งของสูตรนะครับก็จะเป็น หลักหน่วยล่างนะครับตัวแรกแล้วก็บวกด้วยหลักสิบหลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับ หลักหน่วยล่างก็คือเลขเจ็ดนะครับ แล้วก็หลักสิบ หลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับ หลักสิบคือเลขสามนะครับหลักหน่วยคือเลขเจ็ด บวกกันแล้วได้สิบเจ็ดนะครับ ตัวแรกลบหนึ่งนะครับสูตรนี้เหลือหก หกบวกสองนะครับเป็นแปด แปดบวกหนึ่ง เป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบนะครับห้าตัวนะครับ เจ็ดหกแปดเก้าศูนย์ หนึ่ง กยหกหก เป็นสูตรแต้มรวมนะครับสามตัวบนนะครับจะมีมาหรือไม่นะครับสถิติก็เข้ามาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับแปดงวดติด สูตรใหม่ที่จะเอามาชนนะครับในงวดนี้ก็สถิติก็เข้ามาจากงวดเดียวกันนะครับถ้าเรามาดูตัวชนนะครับทั้งสองสูตรจากงวดที่ออกศูนย์ หนึ่ง เก้าเหมือนกันนะครับงวดแรกนี้จะชนกันสามตัวนะครับ แต้มเจ็ดแต้มหกแต้มศูนย์นะครับ รางวัลที่ออกศูนย์ หนึ่ง เก้านะครับ ศูนย์บวกหนึ่งบวกเก้าเป็นสิบนะครับผลของแต้มรวมนะครับคือแต้มศูนย์ ชนกันหนึ่งกับสองนะครับ รางวัลที่ออกเก้าศูนย์สามนะครับเก้าบวกศูนย์บวกสามเป็นสิบสองนะครับผลของแต้มรวมคือแต้มสอง ชนกันหนึ่งกับสองนะครับรางวัลที่ออกสอง เจ็ด สองนะครับสองบวกเจ็ดเป็นเก้า เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดนะครับผลของแต้มรวมคือแต้มหนึ่ง ชนกันสี่แต้มสี่ตัวนะครับเจ็ด หก เก้า ศูนย์นะครับผลรางวัลที่ออกแปด เจ็ด สอง แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้า สิบห้าบวกสองเป็นสิบเจ็ดนะครับผลของแต้มรวมคือแต้มเจ็ด ชนกันสามตัวหนึ่ง สาม สี่นะครับผลรางวัลที่ออก หก ศูนย์ ห้านะครับหกบวกศูนย์บวกห้าเป็นสิบเอ็ดนะครับผลของแต้มรวมคือแต้มหนึ่ง ชนกันสามตัวนะครับหก แปด เก้าผลรางวัลที่ออก ห้า สาม ศูนย์ ห้าบวกสามบวกศูนย์เป็นแปดนะครับผลของแต้มรวมคือแต้มแปด ชนกันสี่ตัวศูนย์ เก้า สอง สามนะครับออกสี่ ห้า สาม สี่บวกห้าเป็นเก้า เก้าบวกสามเป็นสิบสองนะครับผลของแต้มรวมคือแต้มสอง ของงวดที่ผ่านมานะครับถ้าสองสูตรนี้มาชนกันก็จะชนกันที่ห้า เจ็ด แปดนะครับสามแต้ม รางวัลที่ออกแปด เจ็ด แปด สองนะครับเจ็ดบวกแปดเป็นสิบห้า สิบห้าบวกสองเป็นสิบเจ็ดนะครับ ผลของแต้มรวมคือแต้มเจ็ด เดี๋ยวงวดนี้เรามาดูสูตรนะครับสูตรที่สองเป็นสูตรใหม่นะครับ จากงวดเดียวกัน งวดแรกนะครับศูนย์บวกเจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่นะครับสูตรนี้เพิ่มไปทีละสามแต้มนะครับ สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม หก แต้มศูนย์นะครับ สอง ห้า แปด หนึ่ง สี่นะครับออกเก้า ศูนย์ สามนะครับแต้มสอง บวกกันแล้วได้เก้านะครับเก้า สอง ห้า แปด หนึ่งนะครับ แต้มหนึ่งนะครับ บวกกันแล้วได้สิบเจ็ดนะครับเจ็ด ศูนย์ สาม หก เก้านะครับผลของแต้มรวมนะครับ แต้มเจ็ด เจ็ดบวกสองเป็นเก้า เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดนะครับหนึ่งสี่เจ็ดศูนย์สามนะครับกับผลรางวัลที่ออกหกศูนย์ห้า หกบวกศูนย์บวกห้าเป็นสิบเอ็ดนะครับผลของแต้มรวมคือแต้มหนึ่ง ศูนย์บวกเก้าบวกเจ็ดเป็นสิบหกนะครับหกเก้าสองห้าแปด กับรางวัลที่ออกห้าสามศูนย์ ห้าบวกสามบวกศูนย์นะครับแต้มแปด สามบวกเจ็ดบวกศูนย์นะครับเป็นสิบนะครับศูนย์สามหกเก้าสองนะครับกับผลรางวัลที่ออก สี่ห้าสาม สี่บวกห้าเป็นเก้า เก้าบวกสามเป็นสิบสองนะครับผลของแต้มรวมคือแต้มสอง ของงวดที่ผ่านมานะครับ ห้าบวกสามเป็นแปด แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้าได้เลขห้าเพิ่มไปทีละสามแต้ม ห้าแปดหนึ่งสี่เจ็ดนะครับกับผลรางวัลที่ออกเจ็ดแปดสอง เจ็ดบวกแปดเป็นสิบห้า สิบห้าบวกสองเป็นสิบเจ็ดนะครับผลของแต้มรวมคือแต้มเจ็ด สูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะครับเป็นสูตรใหม่งวดแรกที่ลงนะครับ ก็ลองดูนะครับงวดนี้นะครับของงวดนี้ แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้า สิบห้าบวกเจ็ดเป็นยี่สิบสองนะครับได้เลขสอง เพิ่มไปทีละสามแต้มนะครับก็จะเป็นห้า แปด หนึ่ง สี่นะครับ สองห้าแปดหนึ่งสี่ หนึ่ง กย หกหกนะครับ เป็นสูตรแต้มรวมนะครับจะมีมาหรือไม่นะครับแต้มไหนจะมานะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับสูตรที่สองนะครับ ตัวแรกหลักสิบบนนะครับมาบวกด้วยหลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับ ถ้าเราลองมาเทียบชนกันดูนะครับงวดนี้ ระหว่างสูตรเก่ากับสูตรใหม่นะครับ เจ็ดหกแปดเก้าศูนย์ สูตรใหม่สองห้าแปดหนึ่งสี่นะครับ ตัวที่ชนนะครับ เลขเจ็ดไม่มีนะครับเลขหกไม่มีนะครับมีเลขแปด เลขเก้าก็ไม่มีเลขศูนย์ก็ไม่มีนะครับชนกันที่เลขแปดตัวเดียวนะครับ จะมาไหมเป็นสูตรแต้มรวมนะครับ ตัวเดียวนะครับ ชนกันที่เลขแปดตัวเดียวนะครับงวดนี้ จริงๆก็ตัวเดียวก็อัตราเสี่ยงก็สูงนะครับ การตัดสินใจก็ขึ้นอยู่ที่ท่านผู้ชมนะครับว่า ชอบถูกใจตรงใจหรือไม่นะครับหรือใครจะวัดดวงวัดใจนะครับ ก็ การตัดสินใจ ก็ขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับไม่มีใครรู้นะครับว่ามันจะออกตัวไหนนะครับ หนึ่งกย หกหกนะครับ แต้มแปดนะครับแต้มแปดแต้มเดียวจะมาหรือไม่นะครับเป็นสูตรแต้มรวมนะครับสามตัวบน หรือใครจะพิจารณาจากสูตรเก่าที่เข้ามาก็แล้วแต่นะครับ อันนี้สูตรเก่าที่เข้ามานะครับ เจ็ดหกแปดเก้าศูนย์นะครับ หรือใครชอบสูตรใหม่นะครับสองห้าแปดหนึ่งสี่นะครับ แต่ถ้าวัดดวงวัดใจ ตัวชนก็ แต้มแปดตัวเดียวนะครับงวดนี้จะเป็นยังไงนะครับ ก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับถึงความน่าจะเป็นนะครับว่ามันจะเปลี่ยนไปตามนี้หรือไม่นะครับการตัดสินใจขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์นะครับทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ Jr. Channel หวยฟรี แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ